วิ่ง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 แรงเครื่อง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 ดับดับดับต่อไป ดับเครื่อง ดับสนิทเลยโชคดี
อ๋อ
มันต้องเรียน
เฮ้ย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  นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแล
อ่าครับท่านผู้ชมเรามาดูดูอะไรครับดูการฝึกเขาเรียก
อยากจะลอยจริงๆเลยในติดเครื่องจริงมันจะลอยขึ้นเลย
เขาเรียกอะไรนี่
ทีนี้ผมก็จะประคองไม่ให้มันมันแกว่ง ผมว่าถ้าเราไม่มีใครว่าเครื่องมันจะแกว่งอย่างนี้อย่างนี้
แขวนครับแขวนแขวนแขวน โดยอาจารย์ชาตรีนะครับ
แล้วก็ลอยขึ้นพอลอยขึ้นจริงๆลอยขึ้นแล้วก็เร่งเร่งเสร็จแล้วก็ให้นับ นับเร็วเลยนะนับห้าสิบเลย การนับเพื่ออะไรกระตุ้นให้เรามีจิตใจที่ ไม่ตื่นตระหนกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถึงห้าสิบเลยนับเร็วเลย พอห้าสิบเสร็จปั๊บทำยังไงผมก็จะบอกว่าเบาเครื่องลงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอตอนขึ้นนับถึงห้าสิบเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันจะถีบเราเอียงขึ้นอย่างนี้เลยเอียงเลย
แขวนครับต้นสะเดานะครับ
พอเบาเสร็จปั๊บ เซ็ตเก้าอี้นั่ง เราก็เซ็ตเก้าอี้นั่ง ขาทุกอย่างต้องไปเหยียบพื้นนะเพราะมันลอยแล้วพอนี้ตอนนี้ มันจะต่ำไปหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยตอนจริงมันต้องลอยจริงๆอย่างที่ผมบอกนี่มันลอยเต็มที่เดี๋ยวเราจะหลงนั่งเราต้องงอไว้แล้วก็เซ็ตเก้าอี้นั่ง เพราะจริงๆมันไม่ได้เหยียบดินแล้วนะมันอยู่บนฟ้าหมดแล้วไง แล้วก็พอเซ็ตเก้าอี้นั่งพอนั่งได้ปั๊บ ขยับเข้าปั๊บก็โชว์ฟรีเหมือนเดิมแค่นั้นเองทีนี้ก็จะเป็นการบินเร่งคันเร่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ทำมือ เลี้ยวซ้ายก็ดึง ทิม ร่มโยนทิมทิมลงมาโชว์ฟรีทำตามวิทยุสั่งเลย อ่าเลี้ยวขวา ใช่ ใช่ครับเวลาทิมทิมคู่อ่านิดเดียวบนฟ้าไม่ใช่เบรกเบรกมันคือรวบอย่างนี้ไงนั่นคือเบรกแค่นี้คือการคุมคือทิม ไม่ให้ไม่ให้มันโยนใช่ไม่ให้มันโยน เดี๋ยวใส่วิทยุ
อ่าครับตอนนี้เรารอ ชมกันครับ การฝึกของนักบินใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็เป็นการ อะไรนะแขวนครับแขวน สำรองว่าอยู่บนอากาศครับเขาขึ้นไปต้องทำไง อาจารย์ชาตรีเหนือเป็นคนฝึกผม ขึ้นมาแล้วครับอาจารย์นี่ผมก็บินได้เพราะอาจารย์ชาตรีสอนนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูนะครับว่าขั้นตอนเขาฝึกกันเป็นยังไงบ้าง คนผู้ช่วยอาจารย์ก็ โจ้นะครับคุณโจ้ อันนี้ขั้นตอนอะไรครับอาจารย์ชาตรีครับ
เป็นการ ฝึกก่อนที่เราจะ first flight ครับขั้นสุดท้ายคือการ ฝึกใช้เครื่อง
อืม
จิงโจ้การเอาจิงโจ้ที่เราวิ่งไปได้ตอนนี้ขณะที่มันจะลอยจริงๆเราต้องทำตัวยังไง
อ๋อ
ควบคุมยังไงตอนนี้เป็นการฝึกขั้นสุดท้ายครับเราก็จะขึ้นฟ้า ไอ้จิงโจ้เลยยังไม่ขึ้นฟ้านะ
ครับ
ก็จะขึ้นตอนนี้เป็นรอยต่อระหว่างจิงโจ้ สู่การ first flight คือลอยขึ้น
อ๋อครับ
นั่นแหละครับ ก็ไม่หลุดนะวิทยุอ่ะ ก็ไม่หลุดเลยห้าม คำว่าหลุดไม่มี
ต้องเซตดีๆนะครับตอนที่จะขึ้นนี่
อ่าไม่มี อย่าให้มีการหลุด
เพราะถ้าวิทยุหลุดจะสื่อสารกับคนผู้สอนไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปบนฟ้าถ้าวิทยุหลุดนี่ก็ จะรับคำสั่งไม่ได้ครับ ต้อง ตรวจการรอบคอบเป็นพอสมควรครับ ตอนนี้จำลองครับ ก็ มาดูครับการติดเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องดูครับว่า อารมณ์ตอนอยู่บนฟ้าจะเป็นยังไง สร้างความคุ้นเคย
เห็นวิทยุได้ยินไหมครับ เปิดเปิดหมดเลยเพราะตอนเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเครื่องมันดังมาก
สร้างความคุ้นเคยในตอน สื่อสารครับ การติดต่อสื่อสาร
เอาติดเครื่องวอร์มเครื่องก่อน
ขั้นตอนติดเครื่องนะครับ อ๋อ หลังเครื่องไม่ไม่ปลอดภัยครับต้องเราต้องยืนหน้าเครื่องครับ การยืนอย่าไปยืนอย่าไปยืนข้างข้างใบพัดนะครับการยืน ท่านผู้ชมถ้าเดินผ่านไปก็อย่าไปยืนข้างข้างข้างใบพัดนะครับ
เอาลองเร่งเครื่อง
เพราะ เผื่อโดนอะไรพัดต้นไม้ต้นไม้แล้วจะ
ค่อยเร่งขยับไปเพื่อเดียวมันสามารถค่อยขึ้นทีละ สิบยี่สิบ อ่ะพร้อม พร้อมพร้อมพร้อมฟังผมนะ ลองเร่งเครื่องขึ้นทีละสิบถึงร้อยก็ได้ยินวิทยุนะเอาค่อยเร่งขึ้น เร่งไปเลยค่อยเร่ง อ่า ตอนนี้นะ ดับเครื่อง ดับเครื่อง โอเคอ่าตอนนี้เริ่มเอาเลย เอาไป ตอนขึ้นร่มนะเครื่องติดนะ เราวิ่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวๆยังอยู่กับที่นี่แหละไม่ต้องไปไหน ผมบอกเช็คร่มก็คือมองขึ้น อ่า เร่งเครื่องก็ค่อยเร่งมันจะดันเราจริงๆเลยมันจะดันเรายังวิ่งจริงๆเลยทีเนี้ยเพราะเราไม่ได้ฝืนเขาไงเข้าใจไหม ดันจนขาลอยเลยนะ พอลอยเสร็จ ปั๊บผมจะบอกให้นับ ก็เร่งเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไว้กันนับเลยหนึ่งสองสามนับดังดัง นับดังดังเพื่อ กระตุ้นสติเราให้มันมีถ้าเราไม่เชื่อตรงนี้นะเราจะตกใจกลัวอยู่บนฟ้าสติมันจะไม่มีเขาเรียกสติแตกมันจะไม่ได้ยินอะไรถ้าเรามีสติมันจะทำได้ทุกอย่าง พอสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบผมก็จะบอกให้เบาเครื่องเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราลดลงมานิดเดียวเพราะ ลูกสูบจะได้ไม่ทะลุเครื่องจะได้ไม่พัง แต่แล้วก็เซ็ตเก้าอี้นั่ง ตอนนี้นะตอนเบามาเนี่ย ถ้าอยู่บนฟ้าไปถูกผลักลอยไปใช่ไหมพอเหลือแปดสิบเนี่ยเราอยู่กับดินเนี่ยพอเรามัดไม่สูง ขามันจะเหยียบดินฉะนั้นอย่าเหยียบให้เรางอไว้ให้เหมือนจริงว่าลอยบนฟ้าเราเซ็ตเก้าอี้นั่งอ่า ถ้ามีการเหยียบดินยกเลิกนะแสดงว่าเราไม่เข้าใจ เพราะดินจริงๆมันไม่มีดินแล้วบนฟ้ามันขึ้นไปแล้วเข้าใจไหมแต่นี่เราแขวนแค่นี้ไงมันอาจจะเหยียบอยู่ถ้าน่าจะเหยียบเอาใหม่แสดงว่าทำไม่ผ่านเข้าใจไหมต้องไม่เหยียบดินอ้าว ถ้างั้นไม่เหยียบดินทำไงอ้าวเซ็ตเก้าอี้นั่งดิงอ งอเลยเซ็ตเก้าอี้ยืนกัดเซ็ตเก้าอี้ยืนยืนกัดยืนแต่งออย่าเหยียบอย่าเหยียบ อย่าเหยียบก็งอไปเลยเอออย่างนั้นแหละยังนี่นั่งยังนี่ ไม่นั่งสิลองเอาเซ็ตยืนก่อนแต่ว่าอย่าเหยียบนะทำตัวไว้อย่าเหยียบปล่อยเลย เอออย่างนี้แหละอย่าเหยียบนั่นแหละอ่านั่งอย่าเหยียบนะนั่งเออนี่แหละถ้าฝึกให้ไงเนี่ยเพราะจริงๆอยู่บนฟ้าแล้วมันไม่มีดิน เข้าใจที่พูดไหมเออ อ่านั่ง เออมันเข้าง่ายตัวนี้มันเข้าง่าย อ่าเริ่มโจ้เตรียมเอาแล้วเอาจริงเลยทีนี้ เซตยืนเซตยืน โอเค เอางี้ดีกว่า แผงใหม่ขึ้นอีกอย่างละคืบไม่ได้หรอกเดี๋ยวหลงเหยียบดิน
ใช่ ใช่เพราะว่า
พอก่อนออกมาเลยครับเดี๋ยวแผงใหม่
มันสั้นมัน
เอาขึ้นอย่างละคืบเลยจริงเดี๋ยวจะหลงยืนเพราะว่ามันมันมันเหยียบเหยียบดินเนี่ย
พี่กับ พี่กับตัวสูงครับท่านผู้ชมครับต้องขยับขึ้นหน่อยหนึ่งครับเพื่อความ เหมือนจริงครับในการในการฝึกครับ
ใช่มันมันใช่
อ่า
ตาทุกครั้ง
อ่าหลังจากปรับปรับเชือกเสร็จแล้วก็
แล้วก็จะต้องมองร่ม อ่า
หลังจากปรับเชือกเสร็จแล้วเราก็มา
ได้แค่ไหนแค่นั้นมันไม่มีแค่นั้นแค่นั้นแหละอาทิตย์เครื่อง
แขวนเครื่องให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมาฝึกกันต่อครับชมครับ
นะ ยังไงทีนี้ คันเร่งอย่าหนุนนะไม่ต้องกลัวนะครับเอออย่าไปหนุนมัน
ตอนนี้ขาพี่แกก็เกือบถึงพื้นแล้วครับ อ่า ติดเครื่องแล้วครับ
พร้อม วิ่งจูงร่ม วิ่ง วิ่งครับวิ่ง วิ่งไปเลยอย่างนั้นแหละวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปยังยังรถยังไม่ดีดับยกเลิกดับ ดับ โอ้โห ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้
ได้ได้ยินอยู่แต่ว่ามัน
เข้าใจ
ฝึกความคุ้นเคยให้
ยังขึ้นลม ยังนะครับลมอ่อนอยู่ จุงเอ ลงตาจุงเอจุงเอจุงเอวิ่งวิ่งวิ่งดีแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่ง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 
เอาใหม่ครับ
คือคำว่านับน่ะเราก็นับไปเลยหนึ่งสองสามกำเป็นร้อยนั่นแหละมันจะขึ้นไปแล้วครับ
หลังจากเร่งขึ้นระกำนับเลย
ถูกต้องผมไม่ได้บอกให้กำเนี่ยหลังจากแรกพอขาเราลอยจริงใช่ไหมที่ลอยจริงใช่ไหมนั่นแหละมันขึ้นฟ้าแล้ว เราก็นับเลยหนึ่งสองสามถึงห้าสิบเร็วๆถ้านับช้ามันจะลืมนับเร็วไปการกระตุ้นเดี๋ยวเรามีสติหนึ่งดังๆตะโกนคนเดียวบนฟ้าเลยหนึ่งสองสามสี่มันจะช่วยเรามีสติเข้าใจไหม เตรียม ไปวิ่งจุงเอ ยางยางยางจุงเอไว้แล้วครับไปไปเลยวิ่ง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 แรงเครื่อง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 ครับครับ ครับ เอาไฟเอาไฟ เอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่อง เอาเครื่อง อ่าเรื่องนี้มาเรื่องนี้มา อ่าไม่จับครับตัว เอาเครื่องลงอีกเอาเครื่องลงอ่าปล่อยเลย อ่า ปล่อยแล้วครับ อ่าโอเค ทิมทิม ทิม ทิมทิม เอาเครื่องเอาเครื่อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อ่าโชคดี โชคดี ทิมทิมอ่าโชคดี เครื่องให้เสมอโชคดี โชคดี เลี้ยวขวา ทำช้าๆครับโชคดี โชคดี โอเค เร่งเครื่อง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  ดีมาก เบาเครื่องค่อยๆเบาค่อยๆเบาค่อยๆเบาเครื่อง เบาเครื่องอ่า ทิมทิม จบพี่ เบาเครื่องลงนิดเดียวสูงมากแล้วสูงมากแล้วเบาเครื่องลงอีกหน่อยเบาอีกแล้วเบาอีกอ่าแค่นี้แหละเสมอไว้เพราะสูงมากแล้ว โอเคเลี้ยวขวา ดีมาก โชคดี ทิมเริ่มโยนแล้วทิม นิ่งๆเอาไว้ โชคดี เร่งเครื่องเร่งเครื่องต่ำเกินไปแล้วเร่งเครื่องค่อยๆเร่งครับค่อยๆเร่ง เบาเครื่อง เลี้ยวซ้าย โอเค โชคดี เบาเครื่องลงอีกครับสูงมากแล้วครับเบาเครื่องลงอ่าแค่นี้แหละตอนนี้เกาะอากาศมองดูพื้นได้ครับสนามอยู่ตรงไหนมองดูได้ครับมองดูได้ อ่าเริ่มโยนนะครับทีมเอาไว้ทีมเอาไว้เริ่มโยนทีมอ่าจะเบาเครื่องทำไมให้เบาเพราะว่ามันสูงมากแล้วครับต้องเบาเครื่อง อ่าทีนี้ค่อยๆลงดูนะครับอ่าวนขวาเลี้ยวขวาช้าๆไม่ต้องเร่งเครื่องเพราะจะให้ลงนะครับเพราะมันสูงมาก นั่นแหละครับเบาเครื่องเอาไว้ โชฟรีนั่นแหละครับ ไปเรื่อยๆครับมองมองสนามไว้มองพื้นที่ได้ อ่ามองเอาไว้ อ่าก็นี่ค่อยๆลงมาแล้วนะครับค่อยๆลงต่ำเกินไปครับเร่งเครื่องขึ้น ค่อยๆเร่งเร่งอีกหน่อยเออแค่นั้นแหละ อ่า อ่า วนขวาเลี้ยวขวา วนขวา ค่อยๆเลี้ยวอย่างนั้นแหละครับคันเร่งเสมอเสมอดีแล้ว อ้าวเบาเครื่อง อ่าเบาเครื่องหมดเลยครับ ไม่ดับไม่ต้องกลัวอย่าดับนะเบาไว้เอาตั้งเครื่องไปแล้วมองสนามนะครับใจลงแล้ว อ่ามองเอาไว้มองเอาไว้มองพื้นไว้ครับทิมไว้ครับอย่าปล่อยเดี๋ยวโยนเดี๋ยวโยนทิมไว้ทิมไว้ อ่าตรงแกนแล้วเนี่ยเขาโบกลงแล้วเอาเซ็ตเก้าอี้ยืนอย่าเหยียบดินนะอย่าเหยียบอย่าเหยียบอ่าอย่าเหยียบงอขาไว้งอขาไว้อ่า อ่าต่อไป ดับเครื่อง ดับสนิทเลยโชคดี มองพื้นไว้ครับเตรียมพื้นเตรียมพื้นไว้ ต่อไปต่อไปกลับถึงแล้วเอาเบรกหมดเลยวิ่งแล้วเหยียบดินเลยเหยียบแล้วอ่านั่นแหละกลับตัว นี่แหละครับ
โอเค
ได้แต่คันเร่งจะไม่ค่อยเสมอข้อเสียคันเร่งจะไม่ค่อยเสมอ
อืม
ได้ยินวิทยุเนาะ ต้องอย่างนี้นี่แหละนับเท่าไหร่ ได้ไหม ผมกะเอานะผมจะรู้ว่าจะเท่าไหร่ผมกะเอาเพราะมันประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ อ่าถ้าว่า ได้ยินโดยไม่ได้ดูผมโอเคฟังวิทยุเนี่ยรับรองปลอดภัยเลย ทีนี้มีอีก ถ้าวิทยุไม่ได้ยินฟังนะมันมีทั้งนั้นแหละ หูหลุดแก๊กหลุดอะไรก็ช่างมันหลุดพอขึ้นไปปั๊บ อย่าเปลี่ยนใจในเมื่อนับห้าสิบก็ขึ้นไปเลยเดี๋ยวก็มีสัญญาณมือบอกเดี๋ยวจะสอนสัญญาณมือให้ว่าให้ทำอะไร ร่มมันไม่ได้สายหาลงไงเพราะว่าพักก่อนก็
แล้วก็พักรีแลกกันนะครับก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยนะครับ
พอป่ะมันไม่ได้ของง่ายเลยผมจะเรียกจริงๆอย่างที่บอกว่า
แล้วก็เอาเอาเอา
มันต้องเรียน
เฮ้ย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  ไอพวกนี้เฮ้ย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  มาแสดงสดเลยแถวนี้ นู่นน่ะโอ้โหแขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่